จุดเริ่มต้นของการทำ dog cafe ที่นี่ก็เริ่มจากเรามีสุนัขหลายตัว เราชอบสุนัขสายพันธุ์แปลกที่มันเป็นสุนัขที่ไม่ค่อยมีในไทย แล้วคราวนี้เนี่ยพอเราเริ่มมีเยอะขึ้นประมาณสัก20 ตัวปุ๊บเนี่ยทางเพื่อนบ้านก่อนเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เปิดเป็นร้านกาแฟล่ะเราเดี๋ยวจะมาเล่นหมาตอนเย็นนะอะไรเงี้ยก็เลยเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆ อยู่ที่บ้านกลางเมืองที่ลาดพร้าวนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอลูกค้าเริ่มเยอะขึ้น เราก็เลยสะสมสุนัขเยอะขึ้น เยอะจนหมู่บ้านรับไม่ไหวเพราะว่าคนเยอะจัด พอย้ายมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ตอนแรกเราก็คิดว่ากระแสตอบรับมันจะเฉยๆ พอเริ่มมีคนสิงคโปร์เข้ามาคนต่างชาติเข้ามา แล้วก็จะมีพวกเซเลบเข้ามา เขาก็ไปทำบล็อกเกอร์ให้ทำอะไรให้จนเป็นที่รู้จักของคนสิงคโปร์ส่วนคำว่าหมาใหญ่ใจดีเนี่ย จะเป็นลูกค้าที่เขาเรียกกัน Big Dog Cafe คาเฟ่หมาใหญ่ใจดีอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้คำว่าหมาใหญ่ใจดีเข้ามาด้วย แต่จุดประสงค์หลักๆของการเปิดคาเฟ่ที่นี่ก็เปิดเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เกี่ยวกับสุนัข ก็คือความตั้งใจเนี่ยอยากให้เป็นที่ที่ให้คนที่รักสุนัขเนี่ยหรือว่าอยากจะเลี้ยงสุนัข แต่ว่าไม่รู้จะเลี้ยงสายพันธุ์อะไร หรือว่าอยากจะเลี้ยงสายพันธุ์นี้ แต่ว่า ไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็ให้มาศึกษาข้อมูลที่นี่ก่อน โซนการเลี้ยงสุนัขที่นี่ถ้าเป็นโซนเกี่ยวกับการบริการลูกค้าเนี่ยก็จะมีโซนของคาเฟ่ถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นโซนที่วิ่งเล่นกับสุนัข อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนห้องแอร์ที่สุนัขเขาค้างอยู่ตรงนี้เลย ก็เป็นโซนที่ลูกค้าเข้าไปเล่นได้เหมือนกัน ก็อย่างแรกก็คือต้องรักสุนัขก่อนแล้วก็ไม่กลัวสุนัขใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือสามารถทำความสะอาดหรือว่าเก็บอึเก็บฉี่อะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับก็จะเลือกจากความรักสุนัขมากกว่า
เป็นใช่เป็นพนักงานคนแรกครับ มันมีทั้งความสุข มันมีเอาจริงๆมันมีทั้งมุมที่เป็นความสุขแล้วมีทั้งมุมที่ความเป็นความกังวล ความทุกข์เวลาที่แบบเห็นน้องป่วย น้องเจ็บ หรือบางครั้งมันก็ได้เห็นพัฒนาการความสุขในการเห็นพัฒนาการการเติบโตด้วยอะไรด้วย เรียกว่าทั้งเป็นความสุขเป็นความผูกพันเป็นความรักเป็นทุกอย่างเลยตอนนี้
แต่ก็สุนัขก็จะนอนที่นี่บ้างกลับบ้านบ้าง แล้วก็จะไปนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่งบ้าง การฝึกสุนัขถ้าเป็นฝึกสุนัขนิสัยพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ก็ฝึกเองก็จะใช้หลักจิตวิทยาง่าย ๆ ของสุนัข แล้วก็แต่ถ้าเป็นระเบียบวินัยหรือว่าเป็นพวก การทำตามคำสั่งชั้นสูง ก็จะมีครูที่มาจากวอร์ด็อกเป็นคนฝึกให้ทุกตัวที่อยู่ที่นี่ก็จะอยู่กับเราตลอดก็คือจะมากินนอนอยู่ในห้องนอนด้วยเลย จนเขาโต แล้วก็วิธีการฝึกที่จะให้อยู่กับคนแปลกหน้าเราก็เป็นคนฝึกเองทั้งหมด จริงๆ สุนัขพวกนี้เราเลี้ยงเหมือนคนในครอบครัว เพราะว่านอกจากที่เราให้เขาทำงานให้แล้วเนี่ยเวลาอื่นเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่ relax เกือบทั้งหมดเลย สุนัขทุกตัวก็จะมีตารางว่า แต่ละตัวจะต้องไปพักผ่อนตอนไหนไปทำอะไรไปบางทีก็ไปวิ่งเล่นต่างจังหวัด บางทีก็ไปว่ายน้ำไป relax ไป หาคุณหมอไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยครับเราก็ดูแลเหมือนจริงๆเหมือนลูกเลยเพราะว่าตัวเองไม่มีลูกด้วย